ครับ สวัสดี พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้จะพามาชม เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ครับ ตัวนี้แท้ดูง่ายเลย เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน ครับ เป็นเสือปากหุบ นิยมสุดนะครับ หลวงพ่อปานนี่นิยมเสือปากหุบ นะครับ เพราะ มีการบันทึกใน เสด็จประพาสต้นของ เจ้าฟ้าหลวง พ่อหลวงรัชกาลที่ห้า ตรงตามตำราที่ท่าน ได้บันทึกไว้นะครับ มีคำกล่าวของหลวงพ่อปานนะฮะ คำกล่าวก็กล่าวมา ว่าเขี้ยวโปร่งฟ้า ยันกอหญ้า หูหนู ตาลูกเต๋า เสือหน้าแมว ขาตะเกียบ ขาตะเกียบคือขาคู่อะเหมือนตะเกียบ ตัวนี้เป็นเสือปากหุบฮะ นิยมสุดเลย นะครับ ก็ จะมาให้ชมดูความเก่าฮะหลวงพ่อปาน ดูศิลป์ดูความเก่าเอาครับ แล้วก็ต้องมีเขี้ยวเสือ ต้องเป็นเขี้ยวเสือเท่านั้นนะฮะ เนี่ย ที่เขี้ยวเขาเรียกว่าเขี้ยวโป่งฟ้าเนี่ย เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเขี้ยวโป่งฟ้า ยันกอหญ้าเนี่ย ตรงนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าเขี้ยวโปร่งฟ้า มาดู ความเก่าของเขี้ยวเอาถึงยุคไม่ถึง เนี่ย ดูความเก่า สวยครับองค์นี้สวยมาก เนี่ยครับ ตอนนี้สวยมากเลย หายากมากๆครับ ปัจจุบันนี้ผมว่าไม่ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ไม่ได้เจอแล้วนะครับปัจจุบันนี้แบบนี้นะฮะ เนื้อแบบนี้นะฮะ ปัจจุบันก็หายากเต็มทีหายาก หายากมากๆครับ ปัจจุบันก็หายากเต็มทีแล้วครับ เนี่ยธรรมชาติล้วนๆครับ เสือหลวงพ่อปานต้องดูแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับ เห็นเป็นเสี้ยนๆขึ้นแบบนี้เนี่ยโอ้อายุอานามไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผ่านมาเป็นร้อยปีแล้วครับ จะมีเกิดขึ้นแบบนี้ ธรรมชาติมากๆครับตัวเนี้ย เนี่ยครับ ธรรมชาติ ความเก่าได้ครับ ถึงอายุครับ เขี้ยวงาต้องแบบนี้นะฮะ เขี้ยวงาของพระเกจิยุคเก่าๆเนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้ฮะไม่ใช่ว่าขาว ซีดๆนั่นไม่ใช่ครับขาวซีดๆนั่นของใหม่ครับ ของเก่าต้องแบบนี้ครับ เนี่ยตามซอก เล็บซอกเขี้ยวต้องเหี่ยวครับ เหี่ยวย่นฉ่ำวาว ตรงตามตำรา เนี่ยครับ นี่ครับเขี้ยวเสือดูตรงเนี้ย เขี้ยวเสือมันจะมีร่องเลือดนะ นี่ครับร่องเลือด นี่ครับเขี้ยวเสือจะมีร่องเลือดแบบนี้ เนี่ยครับเขี้ยวเสือจะมีร่องเลือดแบบนี้ฮะ เนี่ยครับ
ว่าจะซื้อมา แปดสิบบาท
เนี่ยครับเขี้ยวเสือ แบบเนี้ยเขี้ยวแท้
ประมาณห้าร้อย
เนี่ยครับ เขี้ยวเสือเขาจะมีร่องเลือดแบบนี้เนี่ย งดงามครับตัวนี้ สวยมากๆเลย ขอบคุณครับ